สวัสดีเพื่อนๆทุกคน พบกับเรา N U T T Ie อีกแล้วนะ เย่เย่เย่วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Black Desert นะ กับอาชีพ Drakania Awake หรือ Drakania ปลุกพลังนั่นเอง ก็ต้องบอกกันว่า Drakania Awake เนี่ย ตอน Awake เนี่ยนะ ก็จะมีอยู่ 2 โหมดเนาะหอกมี 2 โหมด โหมดหอกเล็กกับหอกใหญ่แล้วกันนะ พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ นี่เป็นหอกใหญ่แล้วกันเนาะ ส่วนหอกใหญ่เนี่ยจะได้ buff สถานะมังกรเวทเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดบวก 15 กับพลังป้องกันบวก 20 เนาะ ส่วนมังกรสถานะจอมเวทเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 10% ใช่ไหม 10% คราวนี้เรามาเริ่ม combo กันเลยดีกว่า แน่นอนว่า skill แรกสัญชาตญาณโชคชะตา กด WF กด WF สัญชาตญาณโชคชะตาเนาะก็คุณสมบัติมันเนี่ยมันก็เมื่อโจมตีสำเร็จก็จะฟื้นฟูมานา 30 เนาะแล้วก็ skill ต่อไปของโหมดหอกเล็กเนาะของโหมดหอกเล็กแล้วกันนะจอมเวทขยี้ธรณีเนี่ยก็จู่โจมสถานโดยการกด WE เมื่อโจมตีสำเร็จจะเพิ่มมานาอีก 40 เนาะแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกบวก 9% นะลดอัตราการหลบหลีกลดอัตราการหลบหลีกทั้งหมด 9% เป็นเวลา 10 วินะ ก็จะเป็น W F แล้วก็ WE หลังจากสัญชาตญาณแห่งโชคชะตาจู่โจมสถาน ต่อไปจะเป็นกระหน่ำแทงโทสะ กระหน่ำแทงโทสะกดชิปคลิกซ้ายเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ชิปคลิกซ้าย กระหน่ำแทงโทสะหลังจากกระหน่ำแทงโทสะเนี่ยไปที่ชิปคลิกขวาอาฆาตฝังวิญญาณเนี่ยอาฆาตฝังวิญญาณเนี่ยมันจะเป็น combo ที่เชื่อมกับกรงเล็บซ่อนเร้นได้ด้วยนะโดยการกดชิปคลิกขวาค้างไว้ มันจะเป็นการเนี่ยพอชิปคลิกขวาครั้งสุดท้ายมันจะกลายเป็นตวัดหอกอย่างนี้เนาะหอกไฟอ่ะอาฆาตฝังวิญญาณกรงเล็บซ่อนเร้นชิปคลิกขวาค้างไว้เนาะก็จะเป็นชิปคลิกซ้ายชิปคลิกขวาค้างไว้จะเป็นปาดอย่างนี้เนาะ แล้วก็ skill ต่อไปที่ต้องใช้ก็คือคำรามแหวกธรณี SF มันจะเป็นการแทงแล้วก็งัดขึ้นข้างเนาะ แล้วหลังจากคำรามแหวกธรณีเนี่ยให้เรากด F ประกาย เพลิงผ่าปัตตภี โดยการกด F ก็จะเป็น shift คลิกซ้ายปุ๊บ shift คลิกขวา SF F แล้วก็ F มันจะเป็นปาดซ้ายปาดขวาของมันเนาะ หลังจากนี้ก็ระเบิดสะพัด shift F shift F แต่ shift F มันจะออกเป็นท่านี้ถอนรากถอนโคนเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้ W F W E shift คลิกซ้าย shift คลิกขวา S F F shift F มันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือ อันนี้หนึ่ง combo ของดาบ หอกเล็ก มันยังไม่หมด combo หรอกมันมีเหลืออีกหน่อยนึงเนาะ ก็ skill แรก สัญชาตญาณโชคชะตา skill ที่2จู่โจมสถาน WE skill ที่3กระหน่ำแทงโทสะก็ shift คลิกซ้ายเนาะ ส่วนอาฆาตฝังวิญญาณกับกรงเล็บซ่อนเร้นเนี่ยก็กด shift คลิกขวาค้างได้เลยเนาะ แล้วก็ skill ต่อไปก็เป็นคำรามแหวกธรณีในการกด SF แล้วก็กด F ค้างไว้เนาะเพื่อเป็นประกายเพลิงผ่าปฐพี แล้วก็ shift F ก็จะได้ทั้ง2 skill เลย2 skill เลยระเบิดสะพัดกับถอนรากถอนโคนเนาะ นี่ก็คือ1 combo นะก็มาทวนกันดีกว่าอันนี้ combo ของหอกเล็กนะ ก็จะเป็น WF WE shift คลิกซ้าย shift คลิกขวา SF F shift F ประมาณนี้นะอีกทีนึง W F W E shift คลิกซ้าย shift คลิกขวา S F F shift F ต่อไป เข้าสู่ มังกรเวททะยานฟ้าเนาะก็ skill แรกต้องใช้หลังต่อจาก shift F เลย หลังต่อจาก shift F ก็คือเราต้องกด shift Q ผู้ชักนำความพินาศเนาะ shift Q ปึ๊บ นี่ มันจะเปลี่ยนเป็นหอกใหญ่ของมันเองเลยเนาะถ้าเราใช้ skill นี้ ก็หลังต่อจากผู้ชักนำความพินาศ shift Q เนี่ยเป็นสัญชาตญาณแห่งโชคชะตา คราวนี้มันจะไม่กลับเป็นหอกเล็กเนาะ พอหลังจากสัญชาตญาณโชคชะตาเนี่ยให้เรากด SE ตรงนี้ต้องไว้หน่อยนะประมาณ 3-4 skill ได้ 2-3 skill ได้ก็ SE นี่จู่โจมสถาน ก็จะเป็น WF SE แล้วก็หลังจาก SE เนี่ยจู่โจมสถานจะเป็นประกาศศึกกับหอกทะลวงพายุ ประกาศศึกเนี่ยกด S คลิกซ้าย หอกทะลวงพายุS คลิกขวา S คลิกขวาก็3ท่าเนี้ยมันต้อง combo กันเลยนะ คือกดจู่โจมสถานฟ้าประกาศศึกหอกทะลวงพายุก็คือกด SE S คลิกซ้าย S คลิกขวาแบบเร็วๆเลยนะคือหลังต่อจาก WF อะ WF SE S คลิกซ้าย S คลิกขวา ถ้ามันจะออกมาอย่างนี้มันจะดูเร็วขึ้นเนาะ ก็จู่โจมสถานฟ้าก็ combo ของหอกใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Shift Q ต่อจาก combo หอกเล็กนะ Shift Q Shift Q ผู้ชักนำความพินาศ แล้วก็ สัญชาตญาณโชคชะตา WF แล้วก็จู่โจมสถาน SE ประกาศศึก S คลิกซ้าย หอกทะลวงพายุ S คลิกขวานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ของหอกใหญ่นะ Shift Q S F S E S คลิกซ้าย S คลิกขวา ต่อจาก S คลิกขวาแล้วเนี่ยก็เป็นกระหน่ำแทงโทสะของหอกใหญ่นะ กระหน่ำแทงโทสะกด shift คลิกซ้ายแล้วก็เหมือนเดิมเลย shift คลิกซ้าย shift คลิกขวาเหมือนเดิมเลย shift คลิกซ้ายแล้วก็ shift คลิกขวาค้างนะ อาฆาตฝังวิญญาณกับผ่าเมฆ อันนี้กด shift คลิกขวาเหมือนกันเลย shift คลิกขวาค้างไว้เลย อาฆาตฝังวิญญาณเสร็จมันจะขึ้น ผ่าเมฆเลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ shift คลิกซ้าย shift คลิกขวาค้างไว้ปึ๊บปึ๊บ เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็หลังจากนี้คือ dash อะ shift แล้วก็ข้างไหนก็ได้เนี่ย shift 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 แล้ว W หรืออะไรก็ได้ dash หนึ่งที dash แล้วกด SF คำรามแหวกธรณี shift SF นะ dash แล้วกด SF คำรามแหวกธรณี แล้วกด F ค้างไว้เพื่อ การสูญสลายเนาะเพื่อใช้ skill การสูญสลายต่อเนาะมันจะเป็นพอหลังจากพ่นไฟเสร็จมันก็จะยิงเหมือนลูกอะไรออกไปเนาะก็จะเป็นการ dash SF แล้วกด F ค้างไว้ ปึ๊บ คราวนี้ เดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บนึงเนาะก็ ของสาย หอกใหญ่เนี่ยก็จะมี หอกใหญ่ skill แรกก็จะมี ผู้ชักนำความพินาศ ก็ Shift Q เนาะสัญชาตญาณแห่งโชคชะตากด WF แล้วก็จู่โจมสถาน SE ประกาศศึก S คลิกซ้าย หอกทะลวงพายุ S คลิกขวา แล้วก็ จู่โจมกระหน่ำแทงโทสะ Shift คลิกซ้ายแล้วก็อาฆาตฝังวิญญาณกับผาเมฆกด Shift คลิกขวาค้างไว้เนาะ แล้วก็ dash หนึ่งที dash ไปข้างไหนก็ได้แล้วกด SF ค้างไว้ S แล้วก็กด F ค้างไว้เพื่อใช้ skill การสูญสลายเนาะ นี่คือหมดแล้วนะ1 combo มันก็จะเป็น หลังจาก Shift Q ใช่ไหม W F S E S คลิกซ้าย S คลิกขวา Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา dash F ค้างไว้ S F แล้วก็ F ค้างไว้ ตึม คราวนี้ก็วน loop ได้เลย วน loop เข้า skill combo ตั้งแต่แรกกันเลยก็คือ W F W E Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา S F F Shift F Shift Q W F S E S คลิกซ้าย S คลิกขวา Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา dash หนึ่งที S F ค้างไว้ ตึม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีเนาะอีกทีเนาะอีกทีสองทีอะ มาเริ่มกันเลยลุย W F W E Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา S F F Shift F Shift Q W F S E S คลิกซ้าย S คลิกขวา Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวาค้างไว้ Dash S F แล้วก็กด F ค้างไว้ ปึ้ม อีกทีนึงอีกทีนึงคอมคือทำอย่างนี้ได้ตลอดเลยมันวนเลยมันพอดีกันเลย ก็ W F W E Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา S F F Shift F Shift Q W F S E S คลิกซ้าย S คลิกขวา Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา แล้วก็ dash หนึ่งที S F แล้วกด F ค้างไว้ ประมาณนี้นะ นี่
See my blood is in the shade of a burning scarlet sunrise. The end is my beginning. I will rise a thousand times.
และข้างๆก็ใช้ได้นะ cancel ได้ แต่ถ้าเราไม่ cancel นะมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยมันต้องชูหอกขึ้นไปแต่มันก็เป็น super armor นะ พอเราใช้ท่านี้มันจะกลายเป็นป้องกันด้านหน้าเนาะ ใช้ท่าตอนที่เรายิงอะตอนถ้าเรา SF เฉยๆนะ เนี่ย เป็น super armor พอตอนเราชูหอกขึ้นนะ แต่พอเราปล่อยพลังอะตอนเราปล่อยไฟไปอะมันจะเป็นป้องกันด้านหน้าเนาะ ก็คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละนะ ก็ มีเวลาแล้วมีเวลาทำคลิปให้แล้วก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับลืมบอกไปเลยคลิปนี้ มี add-on ด้วย add-on ก็ตามนี้นะ ก็กระหน่ำแทงโทสะเนี่ย ก็จะใส่อัตรา critical ตัวเองบวก20กับความเร็วในการโจมตีบวก 7% เนาะ กรงเล็บซ่อนเร้นก็ skill ที่2ในกรงเล็บซ่อนเร้นความเสียหายโจมตีด้านหลังของตัวเอง 3% แล้วก็ ค่าเสียหาย critical ตัวเอง 3% เนาะ แล้วก็ skill ที่3เนี่ยระเบิดสะพัด ลดเกราะฝั่งตรงข้ามอีก15แล้วก็ อัตราการหลบหลีกทั้งหมดฝ่ายตรงข้ามลบ4เนาะ แล้วก็หอกแห่งโชคชะตาเนี่ยพลังโจมตี monster บวก20แล้วก็ความเร็วในการ ไล่เวทกับ ไล่ความเร็วในการโจมตีบวก 7% เนาะ คือเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเพราะมันไปซ้ำกับตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไปซ้ำเพื่อนๆเปลี่ยนก็ได้นะอีกอันนึงอะ แล้วก็ skill ต่อไปชิปคิวผู้ ชักนำความพินาศ ก็ด้านหลังเนาะ โจมตีด้านหลังตัวเองบวก 5% แล้วก็ critical damage หรือค่าเสียหาย critical ของตัวเองบวก 5% เนาะ ต่อไปก็จู่โจมสถาน แม่นยำบวก4แล้วก็อัตรา critical บวก20เนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่นะคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละก็มา บอกและมาพูดให้ฟังแล้วว่า combo เป็นยังไงจะได้ไม่ต้องดูแบบเฮ้ย แม่งไม่พูดไม่อะไรเลยไม่รู้ skill มันกดยังไงมากบางคนก็ต้องการอธิบายต้องการบอก skill เนาะอย่าง เพื่อนๆที่เล่นแบบคนละ ไอแพลตฟอร์มอื่นนะคนละแพลตฟอร์มเป็นอาจจะเป็น PS4 หรือ PS5 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้ skill นะเขาก็มาดูช่องเรามั้งบางคนนะ เราก็บอกเป็น skill ให้แล้วกันนะ วันนี้ก็หมดแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายเพื่อนๆ
Tears, the healing powers, just one drop to recover. Can't stop me 'cause I'm reviving. From the ashes.